สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอิสระพระบ้านบายกมลทิพย์นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 20 นะคะ เป็นวันทำงานของใครหลายๆคนนะคะ รวมทั้งแม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้ซุ้มเสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้างนะคะ เนื่องจากอากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะ กินยาก็ยังไม่ค่อยหายเลยค่ะ ฝากพี่ๆ FC ดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อยังเหมือนเดิมค่ะ โทร 095-296-6714 นะคะ หรือว่า ID Line ก็ 095-296-6714 ค่ะสำหรับวันนี้หนูมีพระมาให้พี่ๆได้ชมนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นพระที่ราคาหลักร้อยนะคะ วันนี้หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ แคปหน้าจอและทักไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูองค์แรกเลยค่ะ องค์แรกวันนี้เป็นจอบเล็กนะคะ พี่ๆค่ะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ เดี๋ยวหนูขอปรับไฟนิดนึงไม่ทราบว่ามันแจ่มไหม องค์นี้เป็นหลวงพ่อทานะคะ รุ่น2นะคะ พี่ๆค่ะ วัดพะเนียงแตกนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญมังกรคู่ค่ะ หลวงปู่หมุนนะคะ วัดเวฬุวันนะคะ พี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อแก้วค่ะ วัดพวงมาลัยค่ะ 2459 นะคะ องค์นี้ปิดตาค่ะ เนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะ จอบใหญ่ค่ะ หลวงพ่อไหล่วัดกำแพงนะคะ องค์นี้นะ ตรงนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อดำนะคะเป็นพิมพ์รูปหัวใจนะคะพี่ๆค่ะ ปี2459นะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะคะ ต่อไปค่ะเหรียญนี้เป็นเหรียญโภคทรัพย์นะคะแม่นางกวักนะคะหลวงปู่หมุนนะคะ กวักโชคกวักลาภกวักเงินกวักทองนะคะเหรียญนี้นะ หลวงพ่อทาค่ะวัดพะเนียงแตกรุ่นแรกนะคะรุ่นนี้นะ เหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะคะหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่งนะองค์นี้ถ้าเกิดว่าหนูให้ข้อมูลผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ ปิดตาวัดอนงนะคะปิดตาองค์นี้นะเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่ๆ องค์นี้ก็เป็นปิดตาเหมือนกันค่ะปิดตาหลวงปู่ทับวัดทองนะคะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เหมือนกัน เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อห้องนะคะวัดช่องลมนะคะ พระกลีบบัวค่ะด้านหลังเป็นปิดตานะคะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ วันนี้อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะคะเป็นเสียงเด็ก เด็กแว้นหลานชายแว้นมอเตอร์ไซค์นะ องค์ต่อไปค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ2482นะคะพี่ๆขาเหรียญนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อพุ่มค่ะ วัดบางโคล่นะคะ องค์ต่อไปค่ะเป็นกลีบบัวค่ะพระกลีบบัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะองค์นี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อปไหลค่ะใบพุทรานะคะ ขออภัยค่ะเหรียญหล่อใบพุทราหลวงพ่อเงินค่ะพี่ ขออภัยด้วยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะใบพุทรานะคะองค์นี้นะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะนะคะ ครึ่งซีกนะคะพี่ๆขาองค์นี้นะ สำหรับ EP นี้นะคะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะโทร 095-296-6714 นะคะหรือว่า ID Line ก็ 095-296-6714 ค่ะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ